เปิดใจแพท พาวเวอร์แพท รู้สึกยังไงหลังเจอคู่จิ้นทิพย์ แอฟ ทักษอร ได้เจอกันสักทีสำหรับแดดดี้แพท พาวเวอร์แพท และแอฟ ทักษอร หลังเจอชาวเน็ตจับเป็นคู่จิ้นทิพย์กันมาพักใหญ่ๆ งานนี้หนุ่มแพทเปิดใจ หลังเจอหน้ากันจังๆ ก็ตื่นเต้นและเขินจนทำตัวไม่ถูกเลยทีเดียว ก็หลายคนเห็นในคลิปว่าเขินแต่ก็ไม่รู้ว่าตัวเองเขินหรือเปล่า ก็รู้สึกดีใจและมีความสุขที่ได้เจอกันแบบใกล้ๆ เขาเป็นดารานักแสดงที่มีความสามารถ นอบน้อม น่ารัก และสวยมาก ก็ไม่รู้ทำตัวยังไงดี และเขาเป็นนักแสดงที่ดัง และแฟนคลับเยอะ เมื่อถามว่าเจอกันแล้วคุยอะไรกันบ้าง หนุ่มแพทก็เล่าว่า อีกฝ่ายก็ไหว้ขอบคุณเรื่องการสัมภาษณ์ และตอบคำถามให้เกียรติ ซึ่งตนก็ยิ่งไหว้กลับ และขอบคุณ ไม่คิดว่าจะมีข่าว ไม่กล้าคิดอยู่แล้ว ยิ้ม ได้เจอก็ไม่จิ้นทิพย์แล้ว กับโอกาสร่วมงานละครมองเป็นเรื่องของอนาคต ตอนนี้ขอโฟกัสงานดนตรีและงานคอนเสิร์ตก่อน ก็ต้องรอดูกันต่อไป เคมีเป๊ะปังแถมแฟนคลับยังออกปากเชียร์อยากเห็นเล่นละครคู่กันสักเรื่องอย่างนี้ แดดดี้เลยรีบบอก งานละครและงานภาพยนตร์มีติดต่อเข้ามาเยอะ แต่คิวรับไม่ได้ ก็ถ้าเวลาลงตัวน่าจะได้ร่วมงานกันก็ขอบคุณผู้จัดและผู้กำกับที่ติดต่อมา ขอโทษที่ยังไม่รับ รับไม่ได้ แต่ยังคิดถึงการแสดงอยู่เสมอ